จำประวัติได้ไหม
เก่าแก่โบราณเลยนะ
ฮะ
อันนี้รามณีพระพุทธใหญ่ครับ
พระผู้ใหญ่
อืม
อันนี้พ่อแก่ไม่เท่า
เหรอ
อืม
และพราหมณ์พราหมณีอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าเป็นสมัยโบราณเลยคงจะแบบ
อันนี้ มันมีอีกถ้ำหนึ่งแต่มันมืด
อืม
แต่ข้างในเป็นลาเป็ดครับ
เหรอที่ไหน
นะ
ในนี้ครับ
ในเนี้ยเหรอ
โอ้
มีเล้าเป็ดด้วย
มีครับ
อืม
และไปขอน้ำตามชาวบ้าน
เออ
เขากินเขาก็
เออ
อืม
เสกเป็นทองครับ
เหรอ
อ๋อเป็ดนะนะ อืม
ให้ทองหรืออะไรเนี่ย
อืม
นี่ไงเลาะไปโคกสลุดตรงนู้นอ่ะ
นะ
เออไปโคกสลุดนั้นแล้วก็ไปขอน้ำโคกสลุดกิน พราหมณีพราหมณี
อืม
ประวัติต้องไปถามคนแก่ๆนะ
ครับ
โอ้รังแตนเยอะแยะเลย
อันนี้มีมันมีที่เขียนบอกไว้ไหมครับ
ไหน
อืม
ด้านข้าง
มีไหม เออเขาบอกมีเสาหินตั้งอยู่อะ
แล้ว
เสาหินตั้งอยู่ตรงนี้ครับนี่
แล้วไปไหนนะ ใครเอาไปไหนนะ
อืม
มันร้าวครับ
เหรอ
นานเลยนะ สวยมากเลย
เขามุงตรงนี้ที่ปากถ้ำนี่ครับ มันเป็นหลังคาเขียว
เหรอ หลังคาเขียว
ครับ
อ๋อ
ขอผมที่มาผมมาผมมากับพ่อมาเจอก่อน
เหรอ
แล้วป่ามันทึบอย่างนี้ พ่อเป็นคน เขาชำนาญทาง
อืม เป็นไง
พอ บอกน้องมึงมาดูในโพรงที่มันมีอะไรเนี่ย
เออ
บอกพรามณีครับพ่อ
เหรอ ข้างในมีถ้ำเข้าไปลึกก็มีเล้าเป็ดใช่ไหม
มีครับ
เหรอ ลึกไหม
มันมืดแต่มันมองไม่เห็น
มัน ต้องใช้ไฟนะ
ครับ
อืม